สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสออนคณิตศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โจทย์กำหนดให้วงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี โดยที่มีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ วงกลมวงนี้เนาะเออผมวาดรูปคร่าวๆไปก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ แล้วก็สัมผัสด้าน เอ บี ที่จุด D นะครับ อันนี้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ มีจุด O เป็นวงกลมที่แนบในสามเหลี่ยม เอ บี ซี อันนี้เป็นจุด O เนาะ วงกลม O นะครับ แล้วก็สัมผัสด้าน เอ บี ที่จุด D คือจุดนี้นะครับ ต่อมาลากเส้นจากจุด B ผ่านจุด O นะครับ ก็คือเส้นนี้ เส้นจุด B ผ่านจุด O ไปตัดวงกลมที่ล้อมรอบรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือวงกลมนี้นะครับ ลากลากไป B ผ่านจุด O แล้วก็ไปตัดกันที่จุด P กับวงกลมที่ล้อมรอบด้านนอกนะครับผมลากเลยนะ ถ้าสมมติว่า เอ ซี ยาว สิบห้า หน่วย คือด้านนี้ยาว สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ด้านของ เอ พี ยาว เก้า หน่วย ก็คือด้านนี้ เอ พี ยาว เก้า หน่วยนะครับ โจทย์ถามว่าแล้วอัตราส่วนของด้าน บี โอ ต่อด้านของ บี ดี จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ดูเป็นข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าเราต้องพยายามหาข้อมูลนี้มาให้ได้นะครับ โอเค อ่ะ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังสปอยพร้อมกันเลยนะครับ ก็เอออันดับแรกไอ้ที่ผมวาดตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการต่อรูปขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้มันเป็นการลากจากจุดของเออจุดศูนย์กลางวงกลมนะครับ ลากไปที่เส้นสัมผัสเนี่ยข้อมูลตรงนี้เราจะได้ว่ามันตั้งฉากแน่ๆนะครับทำนองเดียวกันครับเออผมลากไปตั้งฉากที่จุด D นะครับ เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเอ้ย บี โอ กับ บี โอ กับ บี ดี ที่โจทย์ต้องการหาอัตราส่วนเนี่ย เราจะหาค่ายังไงให้มันได้บ้างนะครับเนาะอ่ะผมลากไปนะครับ โอเคอ่ะสิ่งที่ผมจะวาดข้อมูลให้ให้ข้อมูลมันเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ก็คือสังเกตรูปนี้นะครับเออเป็นรูปที่เท่ากันทุกประการนะครับ จากข้อมูลของจากจากข้อมูลพื้นฐานของตัววงกลมเนาะนะครับ เนื่องจากว่าเออด้านนี้เท่ากันนะครับแน่ๆเนาะแล้วก็ด้านนี้เป็นมุมฉากแน่ๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเท่ากันแน่ๆนะครับ เพราะรูปรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการด้วยสมบัติของอันนี้ฉากด้านๆนะครับ ก็คือฉากก็คืออันนี้มุมฉากนะครับเหมือนกันเนาะแล้วด้านก็คืออันนี้ประกอบกันแน่ๆหรืออาจจะมองเป็นแบบด้านมุมหน้าคือทุกข้อมูลเนี่ยเราได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการแน่ๆนะครับก็จะได้ว่าตรงนี้เท่ากันแน่ๆเนาะชึบอ่าทีนี้จากการสังสังสังเกตส่วนโค้งนะครับ จะเห็นว่าส่วนโค้งนี้ครับก็คือรองรับส่วนโค้งนี้เนาะจะเห็นว่ามีส่วนโค้งอีกส่วนโค้งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือส่วนโค้งนี้นะครับ ที่ตรงกับใกล้เคียงกับที่โจทย์ให้มานะครับ เพราะว่าโจทย์สร้างเส้น เอ พี เพิ่มขึ้นมาเนาะจะเห็นว่าส่วนโค้งนี้เหมือนกับส่วนโค้งนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเท่ากันด้วยนะครับ วาดเพิ่มนะครับ มุมนี้เท่ากัน ตรงนี้เราได้อะไรมาอีก เราจะได้ว่าถ้าเราลองวาดตรงนี้เพิ่มครับ เราจะได้ว่าตรงนี้ก็เท่ากันเช่นกันนะครับ มุมนี้เนาะ เพราะว่า สังเกตส่วนโค้งนี้นะครับ รองรับมุมนี้เนาะ ส่วนโค้งนี้ก็ลองรองรับมุมนี้เช่นกันนะครับ ก็ผมก็จะสร้างเส้นนี้เพิ่มนะครับ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มอีกว่า เนื่องจากว่าเออ รูปรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เนื่องจากมุมตรงนี้เท่ากันนะครับ จะได้ว่าด้านนี้ยาว เก้า หน่วยเช่นกันนะครับ เรามีจุดสังเกตเพิ่มอีกว่าเอ้ยอัตราส่วน บี โอ กับ บี ดี อ่ะมันน่าจะเกี่ยวข้องกับมุมตรงนี้นะครับ cos บี โอ ดี ดี บี โอ เท่ากับ เท่ากับ ด้านชิดมุมนี้นะครับ ชิดฉากเนาะก็คือด้านของ ดี บี นะครับ ก็คือ บี ดี หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ บี โอ นะครับ ก็คือจะเป็น บี ดี หาร บี โอ นั่นเอง แล้วก็เนื่องจากว่าตัว มุมของ ดี บี โอ เนี่ยมันเท่ากับมุมของ เอ่อ พี เอ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตรูปสามเหลี่ยมนี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วนะครับ ผมจึงลากเส้นลงมาตั้งฉากนะครับ เป็นเส้นนี้เนาะ ลากเส้นตั้งฉาก เมื่อรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ จะได้ว่ามันแบ่งครึ่งกันพอดีกับ ด้านนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ยาวทั้งหมด สิบห้า หน่วยเนาะ จึงได้ว่าไอ้ตรงนี้จะยาว เจ็ดจุดห้า หน่วยนั่นเองนะครับ จึงได้ว่าด้วยความที่ cos ดี บี โอ เนี่ยมันมีค่ามันมุมเนี่ยมันมีค่าเท่ากับมุมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพิจารณารูปสามเหลี่ยมนี้แทนนะครับ จะได้ว่า cos ของมุม พี เอ ซี นะครับ cos ดี บี โอ เท่ากับ cos เท่ากับ cos พี เอ ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ cos พี เอ ซี ก็จะเท่ากับเออด้านชิดมุมนะครับ ก็คือ เจ็ดจุดห้า หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ เก้า นะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดห้า หารด้วย เก้า นั่นเองนะครับ อ่ะ โจทย์ต้องการ บี โอ หารด้วย บี ดี นะครับ เนื่องจากว่า cos เอ่อ ดี บี โอ เท่ากับ cos พี เอ ซี แล้วก็เท่ากับ เจ็ดจุดห้า หารด้วย เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีมีค่าเท่ากับ บี ดี หารด้วย บี โอ เช่นกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าโจทย์ต้องการหา บี โอ ต่อ บี ดี นะครับ เพราะฉะนั้น สลับข้างนิดนึงเนาะ บี โอ ต่อ บี ดี ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า หารด้วย เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ ก็ตัดเออตัดทอนนิดนึงเนาะ ก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับ สาม หารด้วย สองจุดห้า หรือคือเป็น หก หารด้วย ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้น บี โอ ต่อ บี ดี ก็จะมีค่าเป็น หก ต่อ ห้า นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ค่อยๆไล่รูปนิดนึงเนาะ สุดท้ายก็จะได้คำตอบอยู่ดีนะครับ โดยใช้เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมาช่วยนะครับเนาะ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ